เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mobydick Channel ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Identity V อีกแล้วนะครับผม จากที่เมื่อวานเราทำการสุ่มกาชาลูกที่ หนึ่ง ของซีซั่น สิบเอ็ด ไปแล้วนะ เราได้ทางด้านของ skin ทองและก็ skin ม่วงอีกหนึ่ง skin มานะครับผม ในวันนี้ผมจะมาทำการรีวิวแล้วก็เล่นให้ดูด้วยสำหรับ skin ทองของนักไวโอลินนั่นเองนะครับผมก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูกันที่รูปร่างหน้าตาของเขากันก่อนเลยนะครับผมตัวของนักไวโอลินเนี่ยเขาเป็น skin ระดับสีทอง ชื่อ skin เขาคือ Inferno Sonata นะครับ จะมาในชุดธีมทางด้านของปีศาจนะฮะเหมือนออกมาจากลาวา สวมใส่ทางด้านของชุดสูทชุดทักซิโดฮะ อุปกรณ์หรืออาวุธของเขาฮะจะเป็นเครื่องดนตรีที่มีชื่อว่าไวโอลินนั่นเองนะฮะ อันนี้เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปดูภายในเกมนะครับผมว่าเมื่ออยู่ในเกมตัวนี้จะมีความสวยงามและมีความโหดขนาดไหนนั่นเองนะครับผม ถ้าเกิดทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมพร้อมๆกันเลยครับผม แล้วตอนนี้เราเข้าไปอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยฮะ นี่คือรูปร่างหน้าตาของแอนโทนิโอฮะ skin ระดับสีทองฮะสำหรับทางด้านของเทคนิคในการเล่นตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำออกมาอีกหนึ่งคลิปแล้วกันนะครับผมผมพยายามหัดเล่นแล้วนะฮะตัวนี้ไม่ได้เล่นยากและก็ไม่ได้เล่นง่ายจนเกินไปนะครับตัวนี้เราเจอกับ coordinator ฮะวางตัวโน้ตไปก่อนหนึ่งอันแล้ววางอีกหนึ่งอันมันจะเป็นการวางเส้นเสียบแบบนี้ฮะทำให้ทางด้านของ coordinator เนี่ยบาดเจ็บไปหนึ่งขั้นเอง เจอไอ้จ่อยอยู่ตรงนี้แล้วตบร่วงไปก่อนนะครับผม สำหรับ mechanic ฮะอยู่ตรงบริเวณทางด้านของโรงงานเดี๋ยวเราจะไล่ coordinator กันต่อฮะเปลี่ยนเป็นใช้ skill สองฮะแล้วก็ยิงทางด้านของตัวโน้ตเข้าไปฮะจังหวะนี้จะโดนหรือเปล่าฮะยิงรัวๆไปได้เลยฮะเพราะมันมี cooldown ในการตีอยู่แล้วนะครับผมแล้ว coordinator ตรงนี้จะยิงปืนหรือเปล่าหลบกันก่อนแล้วยิงปืนมาจังหวะนี้แล้วไม่โดนฮะ หลบไปได้อย่างสวยงามสำหรับแอนโทนิโอวางตัวโน้ตกันไปแล้ววางโน้ตอีกหนึ่งทีเรียบร้อยฮะร่วงไปแล้วครับผมบอกแล้วว่าเล่นไม่ยากฮะสำหรับแอนโทนิโอฮะ เดี๋ยวเราหาเก้าอี้กันก่อนนะครับผมเก้าอี้อยู่ตรงนี้มีแผ่นไม้อยู่หนึ่งแผ่นฮะไม่มี skill หูเกิดขึ้นเดี๋ยวเราจับวัตสั่งนั่งเก้าอี้กันตรงนี้เลยครับผม ระหว่างนี้เพื่อนๆก็ดูทางด้านของ skin ทองกันไปด้วยฮะ skin นี้เป็น skin limited นะครับผมนั่นก็คือจะไม่สามารถหาได้แล้วถ้าเกิดไม่สุ่มจากกาชาลูกนี้นั่นเองยิงทางด้านของตัวโน้ตไปก่อนนะครับผมอันนี้จะเป็น skill ที่สองฮะ skill หูมีการเกิดขึ้นเล็กน้อยฮะสำหรับทางด้านของแอนโทนิโอหรือนักไวโอลินมีจุดเด่นยังไงจุดเด่นคือเขาสามารถโซนเก้าอี้เฝ้าเก้าอี้ได้อย่างดีเยี่ยมฮะตรงนี้ราชินีน้ำหอมมาแล้วเราตีไม่โดนเราตีอีกหนึ่งครั้งฮะบาดเจ็บไปที่เรียบร้อยกดย้อนรอยไปที่น้ำหอมครับผมจะมีใครมาช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมหรือเปล่าส่วนทางด้าน Perfumer ยังอยู่ใกล้ๆนะครับ เราเปลี่ยนเป็น skill ที่สองอีกแล้วนะครับผมแล้วยิงก่อนครับผมยิง skill ที่สองไปฮะจะทำให้ทางด้านของ Survivor เคลื่อนที่ช้าถอดรหัสช้านะครับ ตอนนี้ผมตีไปโดนเก้าอี้นะฮะมีการเช็ดเลือดกันเล็กน้อยนะครับผมวางตัวโน้ตกันไปก่อนแล้ววางอีกหนึ่งอันตรงนี้อืมแล้วไม่โดนครับผมสำหรับเส้นใยเนี่ยจะวางยากนิดนึงตรงนี้มีการช่วยกันขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยฮะ coordinator ยังไงครับผมจะรอดหรือเปล่าเราโฟกัสที่โคก่อนแล้วกันนะครับเอาให้ตายเป็นคนๆไปยิงตัวโน้ตกันไปก่อนทำให้ผู้รอดชีวิตเขาจะติด slow นะฮะยิงไปเรื่อยๆนะครับผมพยายามเก็บไปคนๆไปนะฮะถ้าเกิดเก็บหลายๆคนหรือว่าตีเจ็บหลายๆคนเนี่ยมันจะค่อนข้างเก็บยากวางตัวโน้ตไปแล้ววางอีกหนึ่งทีเรียบร้อยแล้วครับผม coordinator ฮะตายแน่นอนนะฮะทำลายแผ่นไม้กันไปแล้วก็จะหิ้วมานั่งเก้าอี้ตรงนี้เลยฮะเครื่องถอดรหัสเสร็จไปแล้วสองเครื่องฮะเครื่องถอดรหัสจะค่อนข้างเร็วเพราะว่าจะมี mechanic หรือว่าช่างเครื่องกลอยู่ด้วยนั่นเองฮะขออนุญาตเปลี่ยน spell ฮะ เปลี่ยน spell มาเป็นการ teleport วางตัวโน้ตไปก่อนแล้ววางอีกหนึ่งอันโดนหรือเปล่าแล้วไม่โดนฮะตรงนี้ยิงเส้นเสียงเข้าไปแล้วโดนไปอีกหนึ่งทีครับผม Perfumer วิ่งอยู่บริเวณด้านหน้าฮะให้เราทำการยิงให้เขาติด slow แบบนี้จะกลับมาที่น้ำหอมแล้วก็วางตบไปอีกหนึ่งทีครับผมเรียบร้อยร่วงไปอีกหนึ่งคนตอนนี้เครื่องถอดรหัสเสร็จไปแล้วสามฮะเหลือเพียงแค่สองเครื่องเท่านั้นนะต้องเร่งไม้เร่งมือกันหน่อยแล้วฮะจุดเสียหรือว่าข้อด้อยของแอนโทนิโอฮะนั่นก็คือการเคลื่อนที่ฮะผมรู้สึกว่าตัวเขาจะเดินค่อนข้างช้ามากๆนะครับผม ตรงนี้มีการเชื่อมเครื่องอีกแล้วนะครับผม วางเส้นใยกันก่อนตรงนี้มีใครหรือเปล่าฮะใช้เส้นเสียงในการเช็คครับผมถ้าใครโดนเส้นเสียงตีเข้าไปเนี่ยจะได้รับอาการบาดเจ็บนั่นเองตรงนี้เราเจอกับ mechanic ฮะหรือว่าช่างเครื่องกลไล่ตามจี้ตูดกันมาตรงนี้เรายังไม่ตีฮะ ให้เขาเข้าไปใกล้กับ Perfumer ฮะแล้ววางเส้นเสียงไว้ดักไว้แบบนี้ฮะปล่อยเส้นเสียงไปก่อนได้รับบาดเจ็บไปหนึ่งทีจะหนึ่งไปหนึ่งแล้วเรียบร้อยไป Terror Shock ไปเลยฮะ บอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัวที่โซนเก้าอี้หรือเฝ้าเก้าอี้ได้ดีมากๆฮะผมย้ำเลยว่าดีมากฮะตรงนี้มี skill hook เกิดขึ้นนะเดินหากันก่อนวางไปหนึ่งจุดสำหรับตัวโน้ตวางอีกหนึ่งจุดแล้วปล่อยเส้นเสียงกันไปก่อนโดนหรือเปล่าแล้วบาดเจ็บอีกหนึ่งครับผมลูก้าเบลซ่าแล้วมีการสาบไฟฟ้ากันมาฮะแอนโตนิโอไล่ตามจี้ตูดแล้วง้างตีจังหวะนี้ไม่โดนฮะไล่กันต่อวิ่งวนเรียบร้อยแล้วครับผม เก็บสี่อย่างสวยงามฮะก็ใช้เวลาไม่ได้เยอะมากนะครับผมขอให้เพื่อนๆได้ดูทางด้านของ skill นะฮะแล้วก็เทคนิคการเล่นเล็กน้อยเดี๋ยวสำหรับเทคนิคเต็มๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำออกมาให้ดูอีกหนึ่งครั้งแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้น่าจะจากลาทุกคนไปก่อนฮะก่อนจากลากันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม MOBYDICK Channel ไว้ด้วยเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้ผมจะมาไล่อ่านทุกคอมเมนต์เลยละกันนะครับวันนี้จากลาทุกคนไปแล้วจริงๆบ๊ายบายสวัสดีครับ